สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนทกลับมาพร้อมกับภาพอีกภาพหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะคะที่ต่อจากคลิปแรกที่เราจะพูดถึงเรื่องของภาพวาดหรือภาพคอลลาจหรือ artwork ต่างๆที่เราทำขึ้นมาแล้วมันอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ ภาพแรกที่แนททำไปเนี่ยมันเป็นภาพที่แนทต้องการจะสื่อสารกับพ่อนะที่เสียไปแล้วนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการที่พ่อสื่อสารกับแนทผ่านภาพนั้นก็ได้แต่ว่าภาพเนี้ยเป็นภาพที่แนทตั้งใจจะสื่อสารกับทุกคนนะคะไม่แม้แต่กระทั่งกับตัวเองหรือคนในครอบครัวแต่ว่าเป็นทุกๆคนเลย คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยภาพเนี้ยแนทต้องการที่จะทำส่งประกวด ซึ่งเขาก็น่าจะประกาศผลอะไรออกมากันแล้วแหละก็ปรากฏว่าก็ชั่วตามคาดนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรภาพเนี้ยแนทตั้งใจทำให้มันสื่อถึงความหลากหลายซึ่งจริงๆคอนเซปต์ที่ตอนที่เขาประกวดอะมันก็จะเกี่ยวกับพวก diversity แนทก็คิดว่าเดี๋ยวแนทจะทำภาพเนี้ยแหละ ซึ่งมันน่าจะเข้ากับคอนเซปต์แล้วก็เกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวแนทจะโชว์แล้วก็อธิบายให้ดูนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่แนททำขึ้นมานะคะที่แนทบอกไว้ตอนแรกว่าแนทตั้งใจจะทำประกวดนะคะซึ่งคอนเซปต์ที่แนทคิดคือแนทจะวาดภาพดวงตาหลายๆดวง เป็นดวงตาที่บ่งบอกถึงความหลากหลายทางเชื้อชาตินะคะ เพราะว่าเขาจะมีสีแต่ละสีที่ต่างกันไล่มาตั้งแต่สีโทนที่เป็นสีโทนร้อนจนมาถึงสีโทนเย็นข้างล่างนะคะข้างบนนะต้องการจะสื่อถึงว่าดวงตาข้างบนเนี้ยเป็นของดวงตาโซนผู้คนเอเชียแล้วตรงนี้ก็เป็นผู้คนที่มีโซนเชื้อสายตะวันตกหรือกันแล้วก็จะมีดวงตาใหญ่ๆอยู่ข้างบนตรงนี้นี่นะคะคอนเซปต์ที่แนทคิดขึ้นไว้ก็คือภาพเนี้ยต้องการที่จะสื่อถึงความหลากหลายไม่ว่าจะสีผิวเชื้อชาติวัฒนธรรมบางคนอาจจะหลงไหลเพียงรูปกายภายนอกจนต้องต่อเติมเสริมแต่งยิ่งเติมแต่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่มั่นใจมากเท่านั้นจนต้องหาอะไรมาปกปิดแต่ก็ไม่ได้รู้สึกถูกเติมเต็มสักทีสิ่งที่ปกปิดก็คือ กระดาษที่แนทเอามาม้วนแล้วก็ทาสีดำเอามาติดตรงขอบตาบางดวงนี้นะคะ นี่นะคะ ภาพนี้จะมีความ conceptual กว่าภาพที่แล้ว เมื่อเทียบกับคลิปที่แล้วที่แนทถ่ายไปนะคะ ซึ่งนั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าแนทต้องการที่จะสื่อสารถึงความแตกต่าง ทุกคนมีความแตกต่าง จึงไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะต้องดูเหมือน หรือทำให้ดูเหมือนคนอื่นนะคะ การตีความนะคะ ภาพดวงตาที่วาดเนี่ย หรือคนที่ชอบวาดภาพดวงตาเนี่ย มันหมายความว่าอะไร ภาพภาพนั้นหรือภาพดวงตาที่ถูกวาดขึ้นทำขึ้นเนี่ย แท้จริงแล้วจิตใต้สำนึกกำลังจะบอกอะไรกับตัวเรานะคะ ที่แน่ๆเลยคือดวงตาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการรับรู้ หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นรู้นะคะ ตาแต่ละตาก็หมายถึงแต่ละมุมมอง แต่ละบุคคล แต่ละระบบการเห็นโลกนะคะ การจัดเรียง แนทวาดภาพตาที่มีการเรียง คล้ายๆปลานะคะ คล้ายปลาที่เขาว่ายอยู่บน ว่ายอยู่ในน้ำใต้น้ำ แนทวาดภาพตาให้เหมือนเขามีความเรียงกัน มันก็จะมีความเรียงกันแบบแน่นขนาดนะคะ ก็หมายถึงความซ้ำซ้อนของการรับรู้ การถูกจับจ้อง หรือแม้แต่ภาวะของการอยู่ใต้สายตาผู้คน ภายใต้การควบคุมของสายตาคนอื่นๆ ตาตรงกลางหมายความว่าอะไร ตาตรงกลางนะคะ คือ จิตสำนึกสูงสุด ผู้เฝ้าดูหรืออาจจะเป็นตัวตนหลักของเราเอง ตาที่มีขนาดใหญ่แล้วล้อมรอบด้วยตาเล็กๆแบบนี้นะคะ อาจแสดงถึงตัวตนที่ถูกจ้องกลับ หรือศูนย์กลางของการมองที่รับแรงปะทะของสายตาคนอื่นๆ ซึ่งมันกำลังพูดถึงการอยู่ในสายตาของผู้อื่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หรือตัวเองที่มองตัวเองผ่านสายตาของคนอื่น เราอาจจะแคร์คนอื่นมากเกินไปก็เป็นได้ แล้วเราก็รู้สึกว่ามีแต่คนจับจ้องเราทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราก็ได้นะ ทุกคน แล้วกระดาษม้วนที่แนทม้วนๆมาปิดตรงขอบตาแต่ละขอบตาแต่ละดวงเนี่ยนะคะ บางดวงเนี่ยนะคะ สื่อถึงการปิดบัง หรืออาจจะเป็นความรุนแรง ความพยายามทำลายการมองเห็น กระดาษที่มันดูบิดเบี้ยวเนี่ยมันสร้างความรู้สึกไม่สบายใจขึ้นได้ อาจหมายถึงความพยายามปิดบังความจริง ความเจ็บปวด จากการมองมากเกินไป หรือการถูกบังคับให้มองแต่สิ่งที่ถูกเลือกให้มอง เส้นหรือกระดาษสีดำที่มันบิดเบี้ยวเหล่านี้นะคะ ทำหน้าที่เหมือนการเซ็นเซอร์ อาจจะเป็นการเซ็นเซอร์ทั้งจากภายในและภายนอก เราอาจจะเซ็นเซอร์ตัวเองก็คือไม่อยากให้ใครเขามามองเรา แล้วก็ เซ็นเซอร์จากภายนอกก็คือถูกบังคับให้ ต้องทำอะไรเหมือนเหมือนกัน ส่วนการตีความเชิงจิตวิญญาณนะคะ ภาพนี้อาจจะพูดถึง การที่คุณ ถูกเห็นมากเกินไป หรือ การสื่อถึงการที่มีหลายมุมมองในตัวตนเดียว ฟังเสียงรอบข้างมากมาย หรือมองผ่านสายตาหลายคู่จน ไม่แน่ใจแล้วว่ามุมมองไหนคือมุมมองของตัวเองกันแน่ ซึ่ง ก็ตีความคล้ายๆกับการที่ สื่อ การที่จิตใต้สำนึกต้องการบอกนะคะ ก็คืออาจจะหมายถึง beauty standard ก็ได้ เรามี standard ที่เซตไว้ว่า จะต้องเป็นแบบนี้นะ พอเราเห็นมันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันเรียกว่า standard เนี่ย แท้จริงแล้วมันคือมุมมอง ของตัวเองจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเพียงแค่สังคมเซตให้เป็นแบบนั้น เราอาจจะเกิดการสับสนในสิ่งนี้ได้ค่ะ การตีความด้านสังคมหรือการเมืองนะคะ ภาพนี้ อาจจะเป็นเรื่องของการเสียดสี เรื่องการเฝ้าระวัง ก็คือโลกที่ทุกคนเนี่ยจ้องมองแล้วก็ถูกจ้องมองพร้อมกันตลอดเวลา ไม่มีที่หลบ ไม่มีตัวตนที่เป็นอิสระ ดวงตาหลากสีก็อย่างที่บอกไปก็คือคนหลากหลายเชื้อชาติอุดมการณ์หรือหลากหลายมุมมองนะคะ แต่การที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันอยู่ภายใต้โครงสร้างเดียวกัน เหมือนกับว่าใครบางคนควบคุมสายตาทั้งหมดอยู่ หรือใครบางคน ควบคุมเราทั้งหมดอยู่ เราอาจกำลังถูกควบคุมจากคนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียว ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีคำถามปลายเปิดนะคะ ที่แนทอยากทิ้ง คำถามนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณา อาจจะจริงจังหรือเล่นๆก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ก็ถ้าจริงจังก็ อาจจะได้คำตอบอะไรที่เปลี่ยนเราได้ หรือเปลี่ยนชีวิตเราได้นะ คำถามที่แนทอยากจะฝากถามเพื่อนๆนะคะ หนึ่งเลยนะ เมื่อมีดวงตามากมายอย่างเงี้ย จ้องมองเรา ใครคือคนที่มองเห็นจริงๆ หรือใครคือคนที่มองเห็นเราจริงๆ เรามองเห็นตัวเองจริงๆหรือเปล่า ข้อ2นะคะ สายตาไหนเป็นของเรา และสายตาไหนคือสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดให้เราเชื่อ โอเคไหมคะ เพื่อนๆหาคำตอบไว้ในใจหรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ วันนี้แนทลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นภาพไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ